รหัสหนึ่งเจ็ดแปด ต่างกับรหัสหนึ่งแปดเจ็ดตรงที่ นิสัย ของคนที่เกิด หนึ่งเจ็ดแปดเนี่ย ตนเองไม่ได้ใฝ่รู้ ตนเอง อยาก ดูหมอ นะคะชอบ ชอบดูหมอ ชอบเรื่องลึกลับ แล้วก็จะอยู่ในหมู่ท่ามกลางของผู้รู้เรียกว่าโง่ไม่คบอะค่ะ จะคบแต่คนที่มีความรู้เท่านั้นเอาไว้ถามนะคะเพราะช่างซักช่างถามมากเลย ต่างกับดวงเมื่อกี้นะคะไอ้หนึ่งเจ็ดแปดนะชอบเรียน ออยู่ท่ามกลาง คนอยากรู้ แต่อันนี้อยากรู้อยู่ท่ามกลางคนมีความรู้ เพราะนั้นก็ขาดเหมือนกันก็คือขาดธาตุไฟ กับธาตุไม้ขาดเงินกับขาดชื่อเสียงอำนาจบารมี นะคะก็ ชอบทำธุรกิจ แล้วก็มีนิสัยของนักบุญ ชอบไปแสวงบุญ เดินทางไปนู่นไปนี่ชอบมาก นะคะก็คือธาตุทองหรือโลหะนั่นเอง แล้วตัวสุดท้ายก็คือทน นะทอทหารอดทนก็คือคน ดวงนี้เลยค่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเหลืองนี่แหละค่ะ ก็ทำให้ต้องทนมากไป แล้วก็เสียเปรียบ นะคะเพราะ ไม่มีทางขัดขืนคนอื่นเลย ต้องตามเขาเขาว่าอะไรก็ตามเข้าไป ไม่มีสิทธิ์ ออกความเห็นเพราะว่าไม่มีใครฟัง ขาดอำนาจบารมีสีแดงก็ต้องเสริมสีแดง นะคะแล้วก็ขาดเงิน ใครเขาซื้อกันเราก็ต้องเงียบ นะคะเราไปซื้อแข่งกับเขาไม่ได้เพราะเราขาดเงิน ก็เสริมค่ะก็อย่างที่บอก สั่งมาค่ะจะเอาดอกไม้หรือจะเอากำไร จะเอา พวงกุญแจ หรือว่า สายของโทรศัพท์มือถือ ได้หมดเลยค่ะนะคะดูขอตัวอย่างมาได้ แล้วก็ไม่รู้ ดวงตัวเองก็ถามมา รายละเอียดของดวงทุกดวงนะคะอาจารย์โพสต์ไปละ นะคะอยากรู้ ก็ถามมาแจ้ง วันเดือนปีเกิดมา แล้วอาจารย์จะบอกให้ค่ะ ส่วนจะซื้อกำไรข้อมือสร้อยข้อมือ ก็บอก ขนาดของข้อมือมาด้วย จะได้จัดได้ถูก นะคะ ไม่มีอะไรแก้ไขไม่ได้ เราแก้ไขได้ค่ะ คุณมีโรคเกี่ยวกับ หูและไต เพราะมีธาตุน้ำ แล้วก็เป็นโรคศีรษะ ผมร่วง ปวดหัว นะคะ มีอาการปอดไม่ดี คือธาตุทองนั่นเอง ศีรษะและปอด นะคะ ก็ต้อง เอ่อ หาทางแก้ แล้วดินก็ ในช่องท้อง แปดตัวนี้ก็คือมือและกระดูกสันหลัง นะคะ ธาตุดินเนี่ย จะเป็นอวัยวะภายในซะมากกว่าที่จะเป็นข้างนอก นะคะ ส่วนธาตุ เอ่อ ที่คุณขาดก็จะไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าคุณฝึกสมาธิ อ่า แล้วสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะ แล้วเอามือจับท้องไว้ท้องต้องป่อง แล้วก็เป่าออกทางปาก ยาวๆ ให้ท้องแฟบ คุณก็จะได้ธาตุไฟไปค่ะ มันจะทำให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ไม่ประมาไม่ เอ่อ กลัวนู่นกลัวนี่ไร้สาระ นะคะ หรือหวั่นวิตก เพราะว่ามีไฟเนี่ย จะทำให้เราเนี่ย มั่นใจ เพราะนั้นก็ ติดตัว ไฟที่เป็นปลั๊กไฟที่เป็นสีแดงๆอ่ะ เข้าไว้ ตอนนอนคุณต้องเห็น นะคะ ปลั๊กไฟทุกปลั๊กเนี่ย เอาไอ้ไฟ สามตา มาเสียบ เปิดสีแดงๆๆเข้าไว้ คุณจะรู้สึกอบอุ่น แล้วก็มีกำลังใจ มีพลัง ในการที่จะสู้ กับโรคภัยไข้เจ็บและ ผู้คน แล้วก็เอาสีเขียวคือต้นไม้ นะคะ ต้นไม้เขียว สามกระถาง กระถางแรก สีแดงกับสีขาว มีใบสีเขียว เห็นทันทีที่ลืมตาตื่น นะคะ ตื่นมาต้องเห็นต้นนี้แล้วจะรวย เพราะเราจะ รู้ว่าเราติดขาวแดงไว้ทำไม ขาวแดงห้ามเข้าห้ามจอด นะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีเงิน มีเงินแล้วจอดที่ไหนก็ได้ ทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด แล้วก็กระถางที่สองก็เป็นต้นไม้เป็น นะคะ เอาวางไว้ที่โต๊ะอาหารหรือว่า โต๊ะทำงาน เป็นไม้พุ่มนะคะ ก็แนะนำ ไม่แนะนำภูด่างนะคะ แนะนำริ้นมังกร แนะนำไผ่กวนอิมอะไรพวกนี้ก็จะเอาที่ไม่เกะกะ อีกกระถางหนึ่งเมื่อกี้อาจารย์ลืมบอกไป ไอ้หนึ่งแปดเจ็ด อีกกระถางหนึ่งต้องเอาไว้ตรงประตูทางที่คุณจะเดินออกจากที่พักนะคะ นะคะ ออกจากบ้านออกจากห้อง แล้วก็ เป็นไม้เป็ด กระถางใหญ่ได้ค่ะ คุณก็คุยกับต้นไม้นี้ทุกวัน วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานนะ แล้วก็เดินออกไป แล้วก็กลับมาค่ะ กลับมา ก็ต้องอย่าลืมคุยกับต้นไม้ต้นนี้ว่า กลับมาแล้ว วันนี้ดีกว่าเมื่อวานจริงๆ พรุ่งนี้ขอดีกว่านี้นะ คุณต้องพูดอย่างเงี้ยทุกวัน ถ้านอนไปแล้วเนี่ยลืม ลืมคุยกับต้นไม้ออกมาคุยนะคะ ต้นไม้ที่คุณคุยด้วยเนี่ย ดีๆเนี่ย จะงามกว่าต้นไม้ที่คุณไม่คุยด้วย เอาแต่บ่นแต่อะไรกับต้นไม้เนี่ยไม่ได้นะคะ ต้นไม้จะเฉาใบเหลืองเลย แล้วเอาต้นไม้ไว้ในบ้านเนี่ย ถ้าใบเหลืองต้องเอาออกไปค่ะ แสดงว่าคุณป่วยละ การเงินคุณไม่ดีละ ต้นไม้วัดฐานะทางการเงินค่ะ เพราะฉะนั้นก็มีของปลอมเนี่ยช่วยได้นะคะ บอกมาค่ะ อาจารย์ช่วยได้นะคะ มีดอกไม้ขาย มีสร้อยข้อมือที่เป็นหินแท้ๆหลายๆเหลี่ยมนะคะ ขายค่ะนะคะ สั่งมาค่ะ วัดข้อมือมา แล้วอาจารย์จะจัดให้ บอกวันเดือนปีเกิดมาด้วย ทุกครั้งที่จะซื้อดอกไม้หรือกำไรข้อมือนะคะ อาจารย์จะจัดให้ค่ะ เราจะได้มารวยไปด้วยกันค่ะ